โอเคค่ะรอมันนะฮะ
37,247 ล้านบาท ภาครัฐร่วมจ่าย 35,560
มาแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ
สมมากสุด 5 อันดับนะคะกรุงเทพ
โอเคฮะ มาแล้วฮะ ซึ่งนะคะเป็นด่านนี้เป็นด่านแบบ
ดูกันต่อค่ะกับ
แบบ
การที่จะช่วย
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบสนุกเกิน วันนี้นะฮะ เราจะมาเลย create new ฮะ ซึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะกดไปที่ seed ก่อน รอมันไปฮะ
มีความตั้งใจจะช่วยเหลือนะคะ คุณพิสิทธิ์เสรีวิวัฒนากรรม
มาแล้วฮะ ซึ่งนะคะวันนี้ผมจะมาเล่น Creative ค่ะ แล้วเรากดไปที่ seed ค่ะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่ เห็นปะมันจะจอดำๆนะคะ แล้วเราก็จะมีฟัน Sunflower Line หรือว่า Survivor Island
เมื่อได้
นะฮะ
สรุปแล้วจะเสนอต่อไปยัง
Survivor Free หรือว่า Survivor
กระทรวงการคลัง
แบบ
ผู้เสนอ
โป
ยังที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีคาดว่ามาตรการ
แบบ โปได้แบบโปได้แบบที่ทุกคนชอบอะนะ โอเคค่ะ กดตาลองมันไป
การสายการบินในประเทศเป็นหลักจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายเงินเดือนพนักงาน
มาแล้ว
บุคลากร
ซึ่งนะคะในเกมนี้มันเป็นทามิสอา skeleton คูนะ ซึ่งโอเจอร์โชว์ creeper ซึ่งเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังค่ะ Us share to cave a spider ค่ะ มาแล้วค่ะ โอเคฮะ ลุยกันเลยฮะ ไปกันเลย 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 ไปกัน ไปกันเลย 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 ไปไปวันนี้นะคะผมจะมาสร้างปืน ปืนแมกมาคิวนะคะแต่ผมจะใช้ disturber ด้วย dis กด dis นะคะจากนั้นนะคะเอา redstone มาฮะ red zipper ฮะกับ red commit แล้วก็กด redstone ฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมสร้างก่อน
ประกอบการที่ได้รับผลกระทบโควิด -19
โอเคฮะ อย่าเพิ่งถ่ายดิซึ่งนะคะเมื่อกี้ก็จะเป็นบอกว่าต้นฉบับอะนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะสร้างกันเลยสร้างกันเลยชอบฉันเลยนะโอเคฮะ มาดูกันเลยฮะโอเคฮะ กดโอเคฮะ กดโอเคฮะ กดเลยฮะจากนั้นนะฮะ สร้าง redstone ไว้ฮะ รอมันฮะ รอมันไป ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้งานได้แล้วฮะ โอเคฮะ มาดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะใช้งานได้แค่ไหนแต่ผมจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนส่งไปให้ดูนะคะว่ามันจะใช้งานได้แค่ไหน แบบเราจะกดใช้เวลาเวอร์ไหมไม่ใช้นะฮะ โอเคฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรารอก่อนรอก่อน โอเคฮะ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ
ก่อนหน้านี้บริษัทต่างๆค่ะได้ยื่นขออนุมัติ
เน่งเน่ง หลอดไฟในห้องน้ำมันจะเอามันจะดับแล้ว
โอเคเกือบเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะ เท่านี้ ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้งานแล้วนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคฮะ มันจะใช้งานได้แบบนี้ฮะ โอเค ถ่ายหน้าด่าน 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 ถ่ายผมจะใช้งานแล้ว แล้วป๊าป๊าต้องถ่ายหน้าด่านดี โอ้ย เห็นไหมฮะ มันจะขยับเองแบบนี้ฮะ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของ redstone ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ มันต้องใช้งานแบบว่า โอ้โห นี่ฮะ ถ้าใครอยากไปทำได้นะคะ ก็ คอมเมนต์ในใต้ล่างอ่ะ ซึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะยืนแบบนี้ค่ะ อันนี้คือคลิปสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในไหมครับมา สวัสดีนี้นะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดติดตามช่องเด็กแซ่ฮาฮาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
หลานฉันเก่งขนาด